อย่าลืมติดตามช่องน้อง บี เอ็ม กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบ ก็ติดตามแล้ว
วันนี้น้องบีเอ็มมาทำอะไรครั่บ
ที
วันนี้น้องบีเอ็มมาทำอะไรครับ
เล่นไดโนเสาร์
อ่า น้องบีเอ็มอยากรู้ใช่ไหมว่าไดโนเสาร์ถ้าเอาไปตากแดดแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหม
อยากรู้
เพราะเราแช่ไข่แล้วฟักออกมาเป็นตัวใช่ไหม
ใช่
เออ เราก็อยากรู้ว่าถ้าเราเอาไปตากแดดแล้วจะเป็นยังไง หยิบได้เลยลูกหยิบขึ้นมาเลยไดโนเสาร์
ใช่ไดโนเสาร์
อ่า เออ ถูกต้องครับ เอาใส่ถาดเลย หยิบเลยลูก หยิบอีก หยิบแองกิโลด้วย
เดินด้วย
อ่า เอาใส่ถาดไว้
มีตัวใหญ่กว่า
อ่า
มียิงได้
ครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าถ้าเราตากแดดแล้วอ่ะ เขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแม่เบนเอานี้ออกให้
เอาแช่ไว้ก่อน
เอาไปตากแดดลูก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาแห้งแล้วเขาจะตัวเล็กลงไหม ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราพอเขาแห้งแล้วเราก็มาดูนะ
ไปอ่ะ เข็นเข็นไปตากแดดเลย
อ่าเข็นไป
เข็นแล้วเข็น เข็นไปตากแดด
น้องเวียนเข็นรถเข็นนะ
แล้ว เราไปจับ
ต้นหมอนลูก เอาไปตรงต้นหมอน ต้นหมอนอยู่ไหน ต้นหมอนบ้านเราอยู่ไหน นู้นอยู่ตรงนู้น เออ
จะตัวเล็ก
พอ
ตัวเล็ก
พอแล้วอ้าว
แม่ขอจับได้ไหม
จับได้ลูกจับได้
มันน่ารัก เนี้ยเอามา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะน้องๆว่าตอนเย็นเนี่ย เขาแห้งแล้วเขาจะเป็นแบบไหน แม่เบ้นก็สงสัยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ แม่เบ้นกับน้องบีเอ็มก็ มาดูตัวที่ตากไว้ เป็นไงบ้างน้องบีเอ็มแห้งไหม
นี่
แห้งแต่ก็มีความเย็นๆอยู่นะคะนี่ แล้วก็มีเย็นๆอยู่นะ เหมือนเขาอมน้ำได้ดีมากเลยขนาดแดดร้อนมากเลย
เนี่ยเขาอมน้ำ
พอแห้งแล้วเขาเหมือนยางลบเหมือนกันนะคะ เหมือนยางลบ แต่ว่าเขานิ่มๆ
เขานี่ อืม
สู้กันหางฟาด ฟาดมือ <laughs> นิ่มไหมครับ
นี่
อ่า แห้งแล้วก็ไม่หดนะคะ แช่น้ำไว้นานมากก็ไม่พองไปกว่านี้ ตัวเท่าที่ออกมาจากไข่ที่คลิปที่แล้วที่เราดูกันเลย แต่ทีเนี้ยแม่เบ้นกับน้องบีเอ็มสงสัยว่าถ้าเรามาตากแดดให้เขาแบบ
เมื่อเราออกมา ออกมาจาก
แห้งๆ เขาจะตัวหดไหม
ไข่
เขาจะ
เออ
กรอบไหมหรืออะไรไหม ไม่นะคะ ยังเก็บไว้ได้เล่นได้เหมือนเดิม ถ้าน้องๆคนไหนอยากลองเล่นดูก็ไปหามาเล่นดูนะคะ เก็บไว้เล่นต่อได้อีกตั้งหากฟักไข่มา คลิปนี้ก็
วัดไข่
เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องบีเอ็มด้วยนะครับ ไปแล้ว